สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง
เราสองคนนะครับต้นครับ
ทันค่ะ
เจอเราสองคนนะคุณผู้ชมการรับชมมีเหมือนเดิมทุกวันดูกันได้จันทร์ถึงอาทิตย์เวลาดีบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับกับสามช่องทางนี้มีทาง Facebook ได้คอมครับ YouTube ก็สามารถติดตามได้ daradaily official ครับรวมถึงทาง TikTok เช่นกัน daradaily official นะดูสดๆกันได้ดูย้อนหลังกันได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
จ้าวันนี้ก็ทักทายแฟนๆทุกๆคนเลยนะคะวันนี้วัน
Okay.
วันนี้วันศุกร์แล้วคุณผู้ชมไวมากนะเผลอแป๊บเดียว
โอ้แล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่หลายๆคนเงินเดือนออก
ครับ
ได้ต่อลมหายใจเย้ และต้อนรับเข้าสู่เดือนมีนาคม
มีนาเลย
ที่ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหม
แล้วก็ยาวมากสามสิบเอ็ดวันนะ
<laughs> ใช้ชีวิตกันให้ดีนะคะวางแผนการเงินกันให้แบบแน่วแน่มั่นคงเนาะจะได้มีชีวิตอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือวันอะไรนะ
วันนี้วันที่หนึ่งวันที่ทุกคนรอคอยนั่นคือวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกคุณผู้ชม
วันที่หนึ่งเป็นไงบ้างเออ หวยออกได้ไหมล่ะ
หวยออกได้
เอ อนะคะแต่ก่อนจะถึงวันนั้นวันนี้มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนละกันค่ะ
วันนี้นะครับข่าวการบันเทิงมากมายนะครับมีข่าวของแบงค์ศรรามนะครับที่ตอนนี้บอกเลยว่างานแน่นมากนะครับล่าสุดนะครับภาพยนตร์ก็ปิดกล้องไปอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมรวมไปถึงนะเดี๋ยวจะพาลิเกไปโกอินเตอร์นะครับที่เยอรมันคุณผู้ชมเดี๋ยวมาถามความอัปเดตกับน้องแบงค์กันนะครับห้ามพลาดชมกันนะ
ค่ะผมแล้วก็มีเรื่องราวของน้องเอสปราชญาด้วยค่ะก็ได้คว้ารางวัลด้วยนะแม่จะเป็นรางวัลอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามจ้า
แล้วก็มีหนึ่งข่าวดีนะครับของหนุ่มหล่อคนนี้อย่างหนุ่มเจฟซาเตอร์นะล่าสุดประกาศคอนเสิร์ตใหญ่คุณผู้ชมปักหมุดเลยนะครับที่เมืองไทยจะเป็นที่ไหนนะครับห้ามพลาดชมกันนะ
ครับผมแล้วก็มีซิงเกิลเพลงตื่นค่ะเป็น โอ เอส ที ของซองแดงแต่งผี เออเป็นเพลงของน้องพีพีนะคะที่มีน้องมิลลิด้วยนะจ๊ะรวมไปถึงมีเหล่านักแสดงเนี่ยไปเรียกว่าแสดงเป็นคนที่อยู่ใน เอ็ม วี หนึ่งในนั้นก็คือน้องบิวกิน เดี๋ยวคุณไปดูจริตใจของน้องว่าจะเป็นยังไงค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายนะครับมีข่าวดีของน้องเตนล์นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าประกาศทัวร์คอนเสิร์ตในวันเกิดนะ งานนี้นะแฟนคลับชาวไทยรอปักหมุดเลยคุณผู้ชมช่วงท้ายรายการมาฟังกันนะครับ
ครับผม
มาเริ่มต้นกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับกับข่าวแรกของหนุ่มคนนี้บอกเลยว่าเป็นพระเอกลิเกหน้าหวานที่ตกหัวใจแม่ยกไปได้เพียบเลยครับนั่นคือน้องแบงค์ศรราม
Okay.
จ้ะ
จากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะถึงงานลิเกจะยุ่งขนาดไหนนะครับแต่ก็มีงานแสดงทุกวันนะและเจ้าตัวนะครับยังมีการแบ่งเวลาไปถ่ายภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องพี่วันมาสอนคุณผู้ชมน่าดูมากนะครับแค่นั้นไม่พอนะครับน้องแบงค์นะครับยังเตรียมตัวพาพี่ๆในคณะลิเกนะครับไปเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศเยอรมันเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆชาวไทยที่นู่นอีกด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอน้องแบงค์นะครับมาอัปเดตกันสักหน่อยรวมไปถึงนะครับเมื่อวานนี้นะน้องแบงค์ก็ได้เข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติกินรีทองมหาชนนะครับครั้งที่สิบในสาขาผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมลิเกไทยดีเด่นอีกด้วยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะปลื้มมากมายขนาดไหนกับรางวัลนี้นะเดี๋ยวไปฟังหนุ่มแบงค์นะครับเปิดใจกันดีกว่าครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับสำหรับงานรางวัลกินรีทองนะครับสาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมลิเกไทยดีเด่นนะครับซึ่งเป็นแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแบงค์เลยนะครับเพราะว่าแบงค์ก็ยืนหยัดมาโดยตลอดว่าแบงค์จะเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่เรา เห็นคุณค่าในวัฒนธรรมของของไทยนั่นก็คือการแสดงลิเกนะครับเป็นเหมือนมรดกที่ครอบครัวแบงค์ส่งต่อให้แบงค์และแบงค์ก็กับพี่เอ็นก็มารับช่วงต่อแล้วก็ยืนหยัดที่จะอนุรักษ์ตรงนี้ให้อยู่กับคนไทยไปให้ได้มากให้ได้นานที่สุดอะไรเงี้ยครับจนถึงวันนี้รางวัลนี้ถือว่ามีค่ามากๆทำให้แบงค์ได้รู้เลยว่าที่เราตั้งใจและเรามีเป้าหมายเนี่ยเราคิดถูกและเราก็ ทำถูกแล้วและตัดสินใจไม่ผิดเลยครับที่เกิดมาเป็นพระเอกลิเก และก็ภาคภูมิใจกับอาชีพลิเกมากๆเลยครับเป็นเกียรตินะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงวัฒนธรรมของไทยมีหลากหลายแขนงมากๆเลยเพราะว่าเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับมันคือแบบไม่ว่าจะเป็นโขนลำตัดอีแซวเพลงฉ่อยหรืออะไรต่างๆการละเล่นต่างๆล้วนมีเสน่ห์ในตัว ทุกอย่างนะครับรวมไปถึงลิเกด้วย เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติมาดูแล้วจะต้องรู้สึกประทับใจในความเป็นไทยเขาเรียกว่ารากเหง้าของความเป็นไทยเนาะมันเป็นอะไรที่มันมีค่ามันมีคุณค่ามากๆจริงๆแล้วแบงก์ก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาอนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้และนอกจากที่แบงค์จะอนุรักษ์เอาไว้แล้วเนี่ยแบงค์ยังได้มีโอกาสที่จะบอกต่อให้คนได้รู้จักมากขึ้นเพื่อที่จะให้มีคนมาอนุรักษ์ต่อจากแบงค์อีกทีนึงอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ดีใจนะครับที่หลายๆคนนึกถึงศรรามนะครับก็ หวังว่าแบงก์ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของทุกๆคนนะครับที่ ได้มาดูลิเกครับ พยายามคิดโปรเจกต์แล้วก็หาโอกาสดีๆนะครับ แล้วก็รอได้รับการสนับสนุนที่ดีด้วยครับ ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบงค์ไม่ได้ไปยุโรปนานมากแล้วครับ หลายปีแล้ว แล้วปีนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ไปเจอแฟนๆที่เยอรมันนะครับ ไม่ได้ไปคนเดียวครับ แบงค์ไปกับพี่เฮน พี่บิ๊ก แล้วก็พี่เต๋านะครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอกับแฟนๆครับ ก็หวังว่าแฟนๆที่เยอรมันนะครับ จะ ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้เจอพวกเราครับ มาเจอมาหากันเยอะๆนะครับที่เยอรมันนะครับ พูดได้แค่ประโยคเดียวครับ Ich liebe dich ครับ ฉันรักเธอครับ <laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า เดี๋ยวจะซ้อมไปครับ แต่เชื่อว่าแฟนคลับที่รออยู่ก็น่าส่วนมากน่าจะเป็นคนไทย ที่มาเจอกันก็เราคนไทยด้วยกันก็สื่อสารกันง่ายครับ แค่ยิ้มให้กันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ เราไปโชว์แค่งานเดียวนะครับ เพราะว่าด้วยเรื่องคิวหรืออะไรต่างๆ ก็ไม่ได้แต่เผื่อว่าโอกาสหน้าเผื่อได้ไปทัวร์หลายงานหลายประเทศนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผู้จัดงานแบบว่าสนใจนะครับ โอ้โห เต็มที่ครับ แค่ สามสิบ เพลงเหรอครับ <laughs> ครับไหวครับ เรามีพี่เฮน พี่บิ๊ก พี่เต๋าอยู่แล้วนะไปช่วย entertain อะไรเงี้ยครับ ไปคนเดียวไม่เหงานะครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับ ถ้าไม่มาแล้วจะเสียใจครับสำหรับภาพยนตร์นะครับ เรื่องพี่วันมาสอนนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ทุกคนพลาดไม่ได้นะครับ และเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับชมกันแล้วนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ทั้ง Major Cineplex และ เอส เอฟ Cinema นะครับ ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใช่ ปิดเร็วกว่าที่คิดไว้ เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ครับ ในการทำงานนะครับ บอกเลยว่าเต็มที่ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกัน เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทุกคนจะต้องแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน แบงค์ฝากภาพยนตร์เรื่องพี่วันมาสอนไว้ด้วยนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ แฟนคลับศรรามน้ำเพชรหรือว่าแฟนๆหนังผีหนังสยองขวัญนะครับ พลาดไม่ได้อยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มาติชมกันได้นะครับ มาช่วยกันรีวิว ว่าภาพยนตร์เรื่องพี่วันมาสอนเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นมากกว่าหนังสยองขวัญ เพราะว่าด้วยเนื้อหาในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมาะและมันก็เข้ากับในสังคมในยุคปัจจุบันนี้มากๆเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา และก็สถาบันครอบครัว ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากศรรามน้ำเพชรนะครับ ถ้าไปแสดงใกล้ๆนะครับ ก็ว่างๆ สามารถมาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีได้ หรือถ้าเดินทางมาไม่ได้ แต่อยากชมการแสดงก็สามารถเข้าชม live ได้ที่เพจแบงค์สอนครับ เรา live ทุกคืนอยู่แล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ support กันมาตลอดนะครับ รักกันไปนานๆนะครับ
มีการขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับที่คอย support นะครับแล้วก็มีการอ้อนว่าขอให้รักกันไปนานๆนะคุณผู้ชมอ่าล่าสุดนะครับน้องแบงค์ก็เปิดใจนะครับกับรางวัลที่ได้รับอย่างผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมลิเกไทยดีเด่นดีเด่นนะครับน้องแบงค์บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะแล้วก็ดีใจนะครับเพราะรางวัลนี้มีคุณค่ามากๆคุณผู้ชม แล้วก็ดีใจที่ทุกคนนะครับนึกถึงคณะศรรามน้ำเพชรนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็มีแผนนะครับไปไปที่เยอรมันนะครับปลายปีนี้ก็จะมีพี่เต่านะครับพี่เฮนแล้วก็พี่บิ๊กไปด้วยนะ ไม่เหงาก็มีพี่ๆไปร่วมแบบว่าสร้างสีสันนะครับ ก็อ้อนๆแม่ๆจาง เยอรมันว่าอย่าลืมนะมาดูกันเยอะๆนะครับ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะปักหมุดรอกันได้คุณผู้ชม แล้วเมื่อกี้นะงานแน่นมาก มีงานภาพยนตร์นะครับกับ
อืม
พี่วันมาสอนนะครับ เรื่องนี้ก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นภาพยนตร์ที่บอกว่ามากกว่าหนังสยองขวัญคุณผู้ชมน่าดูมาก ติดตามมาได้นะครับ พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมากกว่าการศึกษา มีการศึกษามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีการระบบระบบเกี่ยวกับครอบครัวอ่าน่าดูมากแค่ชื่อเรื่องก็พี่วันมาสอนน่ะ
อื ม
ลองไปดูกันนะครับ จะเป็นวันที่เท่าไหร่ก็รอคอยกันได้ทุกโรงภาพยนตร์นะเรียกว่างานแน่นจริงๆกับ
อืม
พี่แบงค์ศรรามของเรา
เดี๋ยวเป็นพี่เดี๋ยวเป็นน้อง
ก็คือแบบว่า
เป็นได้หมดเลยเออ
เป็นได้หมดเลยเพราะว่าน้องเขาบอกว่าทั้งเก่งแล้วก็ความสามารถมากมายนะครับงั้นก็รอติดตามทุกๆผลงานนะครับของน้องแบงค์กันได้แล้วก็ทุกๆผลงานของคณะลิเกนะครับของนี่เลยศรรามน้ำเพชรกันได้นะครับเพราะทุกตัวละครก็คือทั้งหล่อทั้งเก่งแล้วก็มากความสามารถจริงๆครับ
อืม ครับผมอ่ะไปกันต่อ
Okay.
เออ ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตค่ะของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะ อย่างน้องเอสปราชญาค่ะทุกคนค่ะ คนนี้ก็ต้องบอกว่าได้มาลัยเงินนะ จากพี่ๆ เอฟ ซี จากแม่ยกพ่อยกแบบเต็มเหนียว แล้วก็ได้รับการ support หนาแน่นทุกๆคืนค่ะ จนสามารถมีทั้งบ้าน มีทั้งรถ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะทุกคน แถมตอนนี้ค่ะน้องเอสนะคะ ก็ซุ่มทำซิงเกิลใหม่อยู่ แล้วก็แว่วๆมาว่าเพลงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคุณแป้งออนจิรานะคะ มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ นอกจากน้องแบงค์แล้วนะคะ ที่เข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติค่ะ กินรีทองเนี่ยก็ยังมีน้องเอสด้วยค่ะ ที่ก็ได้ไปเดิน ที่ก็ได้ไปเดิน ที่ก็ได้เดินทางไปรับรางวัลด้วยทุกคนจ๋านะคะ ในสาขาผู้ส่งเสริมวัฒนธรรมการแสดงลิเกดีเด่นเป็นครั้งแรกในชีวิต โหงานนี้บอกเลยเจ้าตัวแบบปลื้มปริ่มมากเห็นเมื่อกี้ไหมท่ากอดรางวัลเอออ่ะเจ้าตัวเขาจะรู้สึกปลื้มปริ่มหัวใจขนาดไหน เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์แบบ Exclusive กันเลยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นอายอายอายคนเยอะอ๋อตอนแรกไม่เชื่อ ตอนแรกแบบเอ๊ะได้ได้ยังไงเอ๊ะก็เอ๊ะก็ถามเขากลับไปว่าเอสเอสได้รางวัลนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเอสไม่ได้คิดหรอกว่าอยู่ดีๆจะได้รางวัลแบบ คือรางวัลนี้มันก็ใหญ่อะเนาะสำหรับเอสไม่ไม่ไม่เคยคิด ก็ดีใจพอรู้ว่าจริง ๆ ก็โอ้ดีใจมากอะไรเงี้ยนอนนอนไม่หลับครั้งแรกในชีวิตเลยเอสเอสรู้สึกดีใจมากเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนนั่นแหละไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีแบบนี้ แต่ว่าก็แอบเสียดายนิดนึงว่าคือ ถ้าแม่อยู่คงจะดีกว่านี้เนาะแม่คงได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ไม่อยู่ก็พ่อก็พ่อไม่ได้มาเพราะพ่อมีธุระแต่ก็อยากให้พ่อมาเหมือนกันแต่ว่ามีธุระเด็กว่านอกมันจะเข้าสู่เมืองกรุงได้มันจะประสบความสำเร็จก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่ช่วย เพราะว่าลำพังให้เด็กว่านอกไม่สามารถทำได้ ถ้าไม่มีแฟนคลับช่วย หรือว่าไม่มีพวกแบบครูบาอาจารย์หรือว่าพวกสื่อคอยช่วยเอสนะไม่มีไม่มีทางแน่ก็ต้องขอบคุณมากมากดีใจมากเลยครับก็ไม่คิดเนาะแต่ว่าเพลงต่อไปก็ฝากไว้ด้วยนะเพลงพ่อมดเดี๋ยวจะปล่อยเนี่ย teaser แล้วเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเรียบร้อยน่าจะปล่อยถ้าให้เอสเลือกเอสน่าจะเลือกประมาณวันที่สิบนะเดาเฉยๆไม่แน่ใจเพราะเอสชอบเลขสิบตอนนี้คือกำลังกำลังแต่งอยู่ครับแต่ว่าเอสได้เห็นเอสได้เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงมันก็น่ารักมากเลยนะน่ารักก็สไตล์เอสเลยสไตล์เหมือนเดิมที่เล่นเหมือนเดิมพี่แป้งที่มาที่ไปที่แป้งเป็นนางเอกเอสเซลเขาบอกว่าเอ๊ะถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยเอามาเล่นแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ้าวถ้าเพลงหน้าก็เล่นแล้วเอสก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดจริง จนจนเอสทำเพลงแล้วเขาก็มาบอกเอสว่าได้นางเอกหรือยังเอสก็ถามว่าอ้าวพี่แป้งจะเล่นให้เอสจริงๆเหรอเขาก็ตอบเอสมาว่าข้อดีของเขาคือถ้าเขารับปากใครแล้วคือเขาต้องทำให้ได้เอสก็เลยแบบโอ้ซึ้งใจมากรอได้เลยนะครับซิงเกิลนี้ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสนุกมากถ้าถามว่าคาดหวังไหมเอสก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแบบขนาดนั้นแต่ถ้ามันเลือกได้ก็ขอให้มันสักล้านวิวขึ้นก็ก็ดีใจเหมือนเดิมอันแรกก็หวังล้านวิวเหมือนกันแล้วก็มาล้านวิวก็ดีใจแล้วครับไม่เป็นไรโอ้ยบ้านจะเสร็จแล้วแต่ว่าน่าจะได้อยู่น่าจะเมษาเพราะว่าตอนนี้เอสรอทำสวนทีเดียว ก็เข้าอยู่ทีเดียวใช่เรื่องราวดีๆดีเลยครับก็ก็ขอบคุณขอบคุณช่องเนี้ย ผมขอบคุณพ่อพ่อกับแม่ที่ที่เขาเป็นตัวอย่างให้ผมเขาเขาสู้มาตลอดแล้วผมก็เห็นเขามาตลอดมันก็ทำให้ผมสู้ตามเขานะก็ต้องขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณศรรามน้ำเพชรอ่ะอาอาโมรักป้าดวงแก้วแล้วที่ให้ให้วิชาแล้วก็ให้ที่ทำมาหากินเนาะต้องขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของเอสทุกคน ที่ช่วยเอสทุกทุกเรื่องอ่ะคอย support อะไรเงี้ยถ้าไม่มีคนเหล่านี้ก็แย่แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่ผมเก่งมากครับช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับนี่เอาไปเลยหนึ่งรอบ
จริงๆ น่าจะมาสักสามรอบนะ ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เออโห พี่พี เอฟ ซี คืออย่างที่บอกไป พอยกไม่ยกเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับน้องเอสของเรา คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พอฟังสัมภาษณ์ทีไรก็รู้สึกว่าเสียงของน้องเนี่ย แทรกซึมเข้าไปทุกอณูของร่างกายเนาะเสียงเพลงลิเกเขาจะแบบประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแบบโหหวานหวานแหบแหบอะไรใด ๆ กันไปทุกคนค่ะ เขาบอกว่าตื่นเต้นดีใจนอนไม่หลับเลยนะแม่
ครับ
นะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบอุ้ยตัวเองได้จริงๆหรอ ยังไม่ชัวร์ไงยังไม่เชื่อว่าตัวเองได้จริง ๆ แต่สุดท้ายก็คือได้รับรางวัลนี้มาน้องก็ภาคภูมิใจนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะอ่ะส่วนในเรื่องของเพลงนะคะ ก็จะชื่อเพลงก็ชื่อว่าเพลงพ่อมด
โอ
เอ้ อน้องก็บอกว่ากะว่าจะปล่อยวันที่ สิบ ค่ะเพราะว่าเป็นเลขที่ตัวเองชอบ ส่วนนางเอก เอ็ม วี ก็คือคุณแป้งออนจิรานะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะทุกคนว่าจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ชื่นชมน้องมากๆจริงๆอันนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องใช้เวลาตอนไหนนอนเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
ครับ
เออทำงานกันแบบสุดๆ แล้วแต่ละคืนน่ะ กว่าจะกลับใช่ไหม โอ้กว่าแบบลิเกจะเลิกกว่าจะกลับบ้านล้างน่งล้างหน้า อาบน้องอาบน้ำนอนพักผ่อนอ่ะอีกวันหนึ่งมาอีกแล้ว เออ <laughs> แล้วก็ยังไปเตะบอลกันต่ออีก Energy เออเยอะแยะมากทุกคนกิจกรรมแน่นนะคะ เหมือนกับนี่เลยน้องของเราอีกหนึ่งคนก็กิจกรรมแน่น <laughs> โยงโยงโยงไปได้เรื่อยๆนะทุกคนจ๋าพี่เอ็ดก็น่ารักมากเขาบอกเขาเขินจริงนะทุกคนไม่ได้เจอเจอแบบคนอย่างนี้แบบเยอะๆแล้วก็รวมไปถึงรางวัลที่ได้รับเขาก็มีความเขินโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราเก็บ insert คุณดูกันหรือยังถ้าคุณยังไม่ได้ดูไปดูได้ในที่ดาราเดลี่นะคะเออน้องเอสเขาก็แบบมีอย่างนี้ใช่ไหมมีนี่เขา
ใช่ครับ
mini heart เออแล้วก็มีข้างแก้มด้วยพี่จำได้แล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วนางก็หมุนหมุนหมุนเออบอกอย่างเขินอะ <laughs> น่ารักน่ารักมากๆเลยอ่ะเออเป็นอีกหนึ่งคนที่ก็ ชื่นชมจริงๆนะคะจากหัวใจของทีมงานของดาราเดลี่เลยนะคะก็มีน้องๆไปเกาะแกะอะไรก็อย่ารำคาญกันเลยเนาะ <laughs> ก็ไปช่วยกัน support แหละค่ะทุกคนค่ะอยากให้ลิเกเออ support ผู้ชายกันนะคะเพราะว่าพวกเราก็จะได้มีแรงกระชุ่มกระชวยในการทำการทำงานนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีน้องบางคนค่ะ
ครับ
เออพี่ทันวันนี้เขาออกเร็วนะ <laughs> ฟ้องฟ้องฟ้องวันนี้วันนี้เออขอออกเร็วนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำงานต่อ เอออะไรใดๆก็ให้ไปแหละเนาะเพื่อความสุขของน้องๆนะคะรวมไปถึงความสุขของเหล่าพ่อยกแม่ยกด้วยเพราะว่าเราก็พยายามที่จะเอาความ exclusive ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะจากหลังโรงลิเกเนี่ยเออเอามาเผยแพร่ในเพจของดาราเดลี่ของเราเพราะฉะนั้นก็ฝาก support เพจดาราเดลี่หน่อยได้ไหมคะ
กดติดตามมันเลยนะ ใครยังไม่กดติดตามอ่ะ
เอ อเนาะก็ฝากกันไปด้วยนะจ๊ะ
Okay.
ไปกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชมนะครับ มาเปลี่ยนฝั่งเป็นคอนเสิร์ตกันบ้างนะครับ ของนักร้องหนุ่มมากความสามารถคนนี้นะครับ อย่างหนุ่มเจฟซาเตอร์คุณผู้ชม บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้งานฮอตมากนะครับไม่รู้ว่าเอาเงินทองไปไว้ที่ไหนเพราะว่างานฮอตจริงๆคุณผู้ชม เพราะหลังจากที่นะครับน้องเจฟนะครับก็ได้จัดทัวร์คอนเสิร์ตในปีที่ผ่านมาบอกเลยว่าปังมากนะ ล่าสุดบอกเลยว่าเขากลับมาอีกครั้งคุณผู้ชมกับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่นะครับเจฟซาเตอร์นะครับ Red Giant นะครับคอนเสิร์ตโดยปักหมุดนะครับวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ก็คือปีนี้นะณ Impact Arena เมืองทองธานีกันเลยคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งทางเวเฟอร์นะครับเรคคอร์ดนะครับก็ได้โพสต์รายละเอียดว่านี่เลยเอสโคล่า present นะครับเจฟซาเตอร์ Red Giant คอนเสิร์ตนะครับ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Impact Arena เมืองทองธานีครับ เตรียมจำหน่ายบัตรนะ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ นี้นะที่ All Ticket คุณผู้ชม โดยจะมีการจัดจำหน่ายนะครับ มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น อีกด้วยคุณผู้ชม ทุกสาขาทั่วประเทศ และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ราคาแพ็กเกจนะครับ วี ไอ พี แล้วก็ผังที่นั่ง เร็วๆนี้นะ เชื่อว่าตอนนี้แฟนๆก็อยากแบบว่าจับจองอ่ะอยากได้บัตรแล้วเพราะเชื่อว่าเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ
อืม
ซึ่งเราเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ทุกคนตั้งตารอคอยนะครับ ทั้งแฟนเพลงแล้วก็เหล่าคุณวันเสาร์อีกด้วยนะ เพราะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของหนุ่มเจฟนะครับที่ Impact Arena แถมถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จบนเส้นทางดนตรีของหนุ่มเจฟอีกด้วย เรียกว่าปังจริงๆนะ อยากให้ถึงไวๆแล้วว่าอยากให้เปิดขายบัตรไวๆแล้วยังไงก็รอติดตามมันได้เดี๋ยวมีราคาเมื่อไรแพ็กเกจยังไงก็ติดตามได้ที่ดาราเดลี่นะแล้วก็มา กระจายข่าวอย่างแน่นอนนะครับหนุ่มคนนี้ก็คือทั้งเรื่องเพลงเรื่องการแสดงเรื่องพรีทรงพรีเซนเตอร์เขาเก่งจริงๆนะครับปังไปเลยคุณผู้ชม นี่กุมภาแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีจัดขึ้นวันที่สามพฤษภาก็อีกไม่นานรอติดตามกันได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาขายบัตรกันก่อนเชื่อว่าโซเอาแน่นอนแฟนๆคุณวันเสาร์ก็คือรอคอยอย่างแน่นอนครับ
อืม ครับผม
ท่านี้น่ารักมากเมื่อกี้จะเป็นท่าแมว
<chuckles> อ่ะพูดต่อ <chuckles> อันนี้ท่าอะไร
ก็คือหลอกอันนี้เป็นแบบว่าเป็นหนุ่มเนิร์ดน่าค้นหาอันนี้แบบว่าหนุ่มเท่ๆ cool ๆนี่เลยโอ้โหนี่ลูกคุณหน
เออ เออ เอูอ
ดูแล้วก็คือแบบว่าก็คือดีมากดีงามมากคุณผู้ชมแล้วก็ลุคนี้ก็เป็นลุคแบบว่า เฟี้ยวๆนิดนึงนี่ เท่ๆปนเฟี้ยวนะ
เออ เออเออ
ลุคไหนหนุ่มเจฟก็เอาอยู่นะบอกเลยว่าเอาไปเลยทุกแสนคะแนนทุกลุคไปเลย
อืมอืม เออ ให้คะแนนเก่ง คุณครูท่านหนึ่ง <laughs> อ่ะทุกคนมาต่อกันที่ฝากฝั่งของเพลงค่ะ ของน้องพีพีกฤษฏ์กันบ้างจ้านะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ออกมา spoil นะคะ ว่าจะมีซิงเกิลประกอบภาพยนตร์ค่ะ ซองแดงแต่งผีก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยตั้งตารอคอยกันแบบสุดๆไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เวลา หนึ่งทุ่ม ก็ได้เวลาดีค่ะ ในการปล่อย เอ็ม วี นะคะ ชื่อเพลงว่าตื่นค่ะ Wake Up Call อ่า งานนี้นะคะ น้องพีพีไม่ได้มาร้องแค่คนเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าชวนแรปเปอร์สาวสวยมากความสามารถค่ะ อย่างน้องมิลลิเนี่ยมาร่วม featuring ด้วย โอ้โนจริงๆทุกคนนะคะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยยิ่งฟังยิ่งชอบแน่นอนกับท่อนฮิตติดหูที่ว่า ตื่น ตื่นขึ้นมารับความจริงหน่อย <laughs> เออเวลาใครที่แบบตกอยู่ในภวังค์หรือว่าติดผู้ชายหนักๆ เราต้องร้องเพลงนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะอ่ะ
ครับ
ตื
เต่ิงเดินตรงนั้นความจริงหน่อยตื่นขึ้นมาแล้วความจริงหน่อย
นตื่นขึ้นมารับความจริงหน่อย เออ
เออ
นะคะ ซึ่งเพลงนี้บอกเลยว่าแฟนๆต้องชอบกันแบบหนักมากจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็เพลงนี้ค่ะได้น้องมิกเฉลิมศรีนะคะ มาเป็นคนเขียนเนื้อร้องให้อีกด้วย บอกเลยว่าเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆลงตัวทุกอย่างเลย ส่วนเนื้อหาใน เอ็ม วี ค่ะ ก็ดูเข้าใจง่ายมีความเชื่อมโยงกับภาพยนตร์นะจ๊ะ เมื่อเหล่านักแสดงแต่ละคนค่ะ โดนผีติตีเข้าสิง งานนี้บอกเลยว่าจริตจักร้าของแต่ละคนคือแบบว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนี่มีหลากหลายคนเลยล่ะค่ะนักแสดงของเรานะจ๊ะเห็นก็จะมีน้องก้อยใช่ไหมเออรัศมีแขนะคะมีพี่จตุรงค์
ครับ
มีพี่แอนนาเออเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่ที่ต้องให้แบบคะแนนแบบสิบเต็มสิบเกินสิบไปเลยนะคะก็คือน้องบิวกินค่ะที่ก๊อปท่าของน้องพีพีมาแบบ เป๊ะๆเลยทีเดียว เห็นแล้วแบบอุ๊ยนี่น้องพีพีหรือเปล่าหรือว่าน้องบิวกินคุณดูเป็นไง inner การจงการจิกดูสายตรงสายตานี่ <laughs> ความบิด <laughs> ความโพกความเอวความตบตูดตบสะโพกอะไรนะทุกคนน่ารักมากโดยเฉพาะท่าเลื้อยลงไปอ่ะอือหือ แอล จี จึงเลยเออ แต่ละคนคือไม่ธรรมดาจริงๆก็เขาอยู่ด้วยกันบ่อยไงจริตจักร้าอะไรก็คือสามารถที่จะแบบว่าซึมซับกันมาได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ได้ดูเพลงจบแล้วคุณอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปนะเพราะว่าช่วงท้ายๆอ่ะมันจะเป็นการเรียกว่าเต้นคู่กันของน้องๆนะก็ดูท่าแล้วน้องบิวกินจะสนุกสนานอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนจะน้องพีพีก็เหมือนเหมือนแอบห้ามเหมือนกันยอมให้ <laughs> เพราะว่าโอ้โห energy เนาะเขามีความสุขไหมท่าเนี้ยคือแบบน่ารักมากเลยอ่ะไม่ธรรมดาทุกคนค่ะไปดูกันเยอะๆนะคะกับ เอ็ม วี เพลงนี้นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวมารอดูพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ มีนาคมทุกโรงภาพยนตร์ค่ะใกล้แล้วแม่
อีกไม่นานแล้ว
เนาะอีกนิดเดียวนะคะทุกคนค่ะก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเม่นนะคะทำภารกิจช่วยส่งวิญญาณของติตีให้ไปเกิดใหม่ให้ได้สำเร็จจ้านี่ทำเป็นตกอกตกใจเวลาเจอผีใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆแล้วคือคุณอยากเจอแหละ <laughs> น้องๆก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปปั๊มยอดวิวให้น้องกันเยอะๆด้วยเนาะเพลงดีมาก เอ็ม วี ดีมากจริงๆแล้วก็เนื้อเรื่องในนั้นเนี่ยในเนื้อหา เอ็ม วี ก็จะมีการสอดแทรกในเรื่องของภาพยนตร์ไปด้วยนะคะก็ไปดูกันได้เลยจ้า
ครับ
Okay.
แล้วก็มาปิดท้ายกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับกับข่าวหนุ่มคนนี้เรียกว่าเป็นหนุ่มสุดฮอตนะครับอย่างน้องเตนล์นะครับชิตพลนะครับหนึ่งในสมาชิกวง เอ็น ที ซี นะครับหรือว่า เอ็น ที ซี นะครับหรือว่า เว วี นะแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเตนล์คุณผู้ชมอายุ ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับงานนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้แฟนคลับได้ ตื่นเต้นกันหนักมากนะครับ เมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าน้องเตนเนี่ยเตรียมเดินทางไปมอบความสุขให้กับแฟนๆ ด้วยการประกาศทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ โดยจัดขึ้นที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็ยังมีกรุงเทพนั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็มารอลุ้นกันว่าจะมีประเทศอื่นๆ ตามมาอีกหรือเปล่า เราเชื่อว่าแฟนคลับอ้อนมาเยอะๆนะ
อืม
หลากหลายประเทศรอฟังข่าวดีกันเลยนะ โดยทางผู้จัดนะครับในไทยนะครับอย่าง เอส เอ็ม ทู Thailand นะครับก็ได้ปล่อยโปสเตอร์นะครับ พร้อมเขียนข้อความนี้เลยคุณผู้ชม สองพันยี่สิบห้า เตน Concert Tour Seoul แล้วก็ Bangkok and more coming very soon โห แค่ภาพโปสเตอร์ก็ดูแบบว่า น่าค้นหามากเลยอะครับ ดูแบบว่าโหอยากไปแล้วอะอยากให้ถึงคอนเสิร์ตไวๆอะ
อืม
เห็นแล้วคือเป็นกลิ่นอายแบบว่าดูน่าติดตามมากคุณผู้ชม แน่นอน พอมาประกาศปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมทำเอาแตกแตนนะครับ ทั้งนี่เลยไทม์ไลน์โซเชียลนะครับ จนเกิดแฮชแท็กนี้ครับ สองพันยี่สิบห้า เตน Concert Tour มาแรงนะครับ ติด เทรนด์ X อันดับที่หนึ่งทันทีคุณผู้ชม ส่วนชาวนะครับ lovely ไทยของน้องเตนนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะ ตอนนี้ก็สามารถเก็บเงินรอไว้ได้นะ ประกาศปุ๊บให้ขายบัตรยังไงก็เอามาเลย ควักกระเป๋ามาได้เลยพร้อมเลย
พร้อม
เงินเต็มกระเป๋าสามารถกดบัตรให้น้องเตนกันได้นะครับ เชื่อว่าประกาศวันไหนนะ วันเปิดศึก เปิดศึกสงครามอาจจะมานะ
อืม
เพราะว่าเป็นแบบว่าทุกคนรอคอยนะ ทั้งกรุงโซลที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่ประเทศไทยนะ ถ้าใครไม่ทันที่เมืองไทยก็ไปเกาหลีใต้ได้แต่ถ้าใครไม่ทันที่เกาหลีใต้ก็บินมาที่เมืองไทยได้
เออ
แต่ถ้าใครแบบว่าพร้อมไปเลยทุกที่ที่มีน้องเตนนะยังไงก็รอติดตามนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ มีอะไรอัปเดตก็ดูได้ที่ ดาราเดลี่นะครับ
Okay.
ครับผม
ปังๆเลยนะ เปิดแบบว่าข่าวดีวันเกิดไปเลยอะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆนะ จริง แล้วก็มีโปรเจกต์ที่แฟนๆรอคอย แล้วก็รอคอยเช่นกันนะครับ ดูสิเห็นโปสเตอร์แล้วอยากไป
เฮ้ย แต่โปสเตอร์สวยนะ
จริงดูแบบว่าน่าค้นหา
ดูน่าค้นหาดูมีอะไร แต่ว่าในเรื่องของ charisma ของน้องก็คือแผ่ออกมาขนาดนั้น คิดดู คุณขานี่ขนาดเป็นภาพแบบสีประมาณนี้ ฟุ้งๆ
ครับ
อยู่ในแบบห้วงของจินตนาการ แต่ว่าดูแบบหืมฉันอยากจะเข้าไปข้างในนั้นเหลือเกิน เออ นี่ลายมือน้องไหมเนี่ย <laughs> น้องยังไงก็ฝากติดตามกันได้จ้า
วันนี้นะครับมาถึงช่วงท้ายรายการนะครับ
Okay.
ขอบคุณทุกการติดตามเลย รายการของเรามาทุกวันคุณผู้ชม จันทร์ถึงอาทิตย์เวลาดีบ่ายโมงเป็นต้นไปกับ สาม ช่องทางนี้นะ มีทาง Facebook ได้คอมครับ YouTube ก็ดูได้นะ daradaily official ครับ ทาง TikTok แล้วก็มีเช่นกันนะ daradaily official เช่นกัน ดูสดๆกันได้ ดูย้อนหลังกันได้ ส่วนใครที่ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังกัน
Okay.
แล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามข่าวดาราเดลี่ก็สามารถติดตามได้ทั้ง ไอ จี ทาง X แล้วก็ทางเว็บไซต์นะ มาอัปเดตข่าวการบันเทิงพร้อมๆกันครับ
เนาะติดตามกันด้วยนะคะฝากเพจตะเล็กตะน้อยอย่างพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
รับประกันว่าจะมีข่าวให้ทุกคนได้แบบดูกันในทุกๆวันนะจ๊ะ
ใช่ครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ